สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องทำน้ำอุ่นของ MEX นะคะ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่จาก HomePro มาช่วยติดตั้งให้ค่ะ
ครับอ่าตัวนี้นะครับเวลาใช้งานนะครับผม ไฟตัวนี้จะติดตลอดนะครับผมไฟสีเขียวจะเป็นไฟเตือนว่าระบบการตัดไฟของเครื่องยังทำงานอยู่แล้วก็สายดินยังถูกต่ออยู่นะครับอ่าไฟสีเขียวตรงนี้จะติดตลอดเลยครับผมแล้วก็ เวลาเริ่มใช้งานนะครับเปิดน้ำก่อนนะครับผมแล้วก็ หมุนตัวนี้ขึ้นมาครับพอไฟ power สีแดงขึ้นนะครับเครื่องจะเริ่มทำงานแล้วครับผมแล้วคุณผู้หญิงก็ปรับอุณหภูมิได้ตามนี้เลยครับ แล้วก็หลังการใช้งานทุกครั้งนะครับผมแนะนำให้หมุนปิดลงมาก่อนเลยครับรอให้น้ำเย็นก่อนแล้วค่อยปิดน้ำครับผมรอสักแป๊บหนึ่งให้น้ำเย็นเหมือนเป็นการไล่ความร้อนออกจากเครื่องให้หมดก่อนนะครับผมเพื่ออ่ามันจะเป็นการยืดอายุการใช้งานของหม้อต้มขึ้นไปได้อีกครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมีปุ่ม test คือตัวนี้ครับ test อ่า test ในที่นี้หมายความว่า test ว่าระบบการตัดไฟของเครื่องยังทำงานอยู่ไหมนะครับเวลาเกิดเหตุไฟรั่วไฟช็อตว่ามันยังตัดการทำงานอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ให้คุณผู้หญิงลองกดดูสักเดือนละหนึ่งครั้งครับตัวนี้ พอกด test ปุ๊บตัวนี้ต้องเด้งลงมาอย่างนี้เท่านั้นนะครับผมเครื่องจะตัดการทำงานครับผม ถ้ากดแล้วเด้งลงมาอย่างนี้แสดงว่าปกตินะครับอ่าแล้วคุณผู้หญิงก็ดันตัวนี้กลับคืนขึ้นไปครับเครื่องก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมครับผมแต่ถ้าคุณผู้หญิงลองกดตัวนี้แล้วมันไม่ตกลงมานะครับแสดงว่าเนี้ยการตัดไฟของเครื่องมีปัญหาครับผมให้โทรเข้าศูนย์บริการได้เลยครับผมแสดงว่ามันจะไม่ปลอดภัยแล้วครับถ้าถ้ากดแล้วมันไม่ตกลงมานะครับผม ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วหรี่แรงดันน้ำครับก็เปิดไว้สุดได้เลยครับผม ครับผม
ตัวนี้รับประกันยังไงบ้างคะ มีรับประกัน
ตัวหม้อต้มจะรับประกันห้าปีครับแล้วก็พวกชุดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยหนึ่งปีครับผมเป็นอ่าแล้วก็การติดตั้งอยู่ที่หกเดือนครับถ้ามีน้ำรั่วน้ำซึมหรือว่าท่อตรงที่ผมต่อไว้หลุดก็โทรเข้าไปที่โฮมโปรได้เลยครับผม
โอเค โอเคค่ะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ